แล้วเราจะไปสนใจเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่อะไรซึ่งมันล่ะ ใช่ไหม การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสการรู้อารมณ์ด้วยใจ ล้วนต้องใช้วิญญาณทั้งสิ้น แล้วเราจะใช้วิญญาณทำไม ถ้ายังใช้วิญญาณอยู่มีการรับรู้อยู่ นะ มันก็คือยังยึดติดในวิญญาณแล้วเราจะปล่อยวางวิญญาณได้อย่างไร พระเจ้าจึงให้พยายามเห็นโทษของวิญญาณ เห็นโทษของรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณการเห็นโทษคือเห็นเกิดและดับ เพราะจะเข้าใจความเป็นอนัตตาของมันไม่ใช่ตัวตนจริง ดังนั้นพระศาสดาทรงอุปมาอย่างนี้ว่าเธอเห็นเนี่ยคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไรผู้เจ้าก็ถามง่ายๆ สาวกบอกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้อง